มากับอำนาจต้องอยู่วัดทั้งวันนะ
เจ้าค่ะ
อำนาจเขาไม่กลับง่ายๆนะ อย่ามาร้องจะกลับตอนนั้นตอนนี้ไม่ได้นะ
ค่ะได้เจ้าค่ะ
เดี๋ยวโอ้ยจะกลับแล้วทำไมจับกลับช้ากลับค่ำไม่ได้นะ มากับอำนาจต้องอยู่ยาวไปเลยห้ามบ่น
เจ้าค่ะ
ไปหาอะไรทำรอ <coughs> ไปหาอยู่จุดรอ อันนี้ คุณโยมนอง บาทกระโทกด่านเกวียนถวายแจกันด้วยถวายปัจจัยด้วยแจกัน2 อันแจกันปากแตรปัจจัย200 บาท ลำพันกล้ากระโทกทำบุญทุกบุญ400 บาท แม่พนมคล้ายเพลง แล้วก็พ่ออุทิศให้ ทวด นะ ทวดเฮทวดตันต้อมสูงเนินพ่อปานแม่กลม ทองจันทึกพ่อเฉลียวคล้ายเพ่ง ทำบุญพระป่า สร้างต่อเติมกุฏิพระอาจารย์วันสงกรานต์นะพระป่า1 กอง500 บาท พระป่าต่อเติมกุฏินะ ชนูคล้ายเพ่ง ขวัญรดาคล้ายเพ่ง ภัทร สดาพิมพา แคทริยาคล้ายเพ่งพระป่า1 กอง500 บาท พระป่าต่อเติมกุฏิวันสงกรานต์เหมือนกันพ่อบรรลบแม่แอดภูหงทอง มะเกลือใหม่100 บาท ป้ามากลุงสลากนะ ต่อเติมกุฏิวัดป่าภูผาสูงอันนี้อยู่มะเกลือใหม่100 บาท นั่นแหละเอาจอดตู้ไปเลยปัจจัย <coughs> วันพระป่าเขาก็ได้เยอะนะที่ผาห้า ก็ได้จตุปัจจัยเยอะอยู่หรอกนะ แต่ต้องรอฟัง ท่านอาจารย์ ไพโรจน์อัตตะคุตโต ปัจจัยได้เท่าไหร่ท่านยังไม่ได้แจ้งมาแต่ก็เห็นคนนั้นคนนี้ไปทำ ก็ได้จตุปัจจัยทำรั้วทำประตูให้ท่านอยู่หรอกนะ <coughs> เมื่อวานหมากลับมาก็มาเร่งงาน นี่ลงบิณฑบาตเร็วฉันเร็ว ให้พรไม่ต้องยาวเพราะว่าจะรีบไปทำงาน มีงานเยอะนะ ในวันกลับมาพวกแม่ชี โยงแม่ชีจารุนะก็ไป ปั่นเสา ปะเสาให้เรานะ อำเภอชุ่มก็ก่ออำเภอโตก็ทำคันถวย พวกช่างแต่ละคนก็ลุมกัน เผื่อมันทัน9วันที่8พฤษภาสมเด็จสังฆราชศรีลังกาท่านจะมาเยี่ยมเรา ก็จะได้รีบดูทันไหมไม่ทันไม่ทันก็เร่งใส่ เมื่อวานนี้ก็ให้หมวยรีบไปซื้อของมาพวกคอกกวางขาด ลวดอยู่12ขดนะ บอกบุญไปแล้วขดละ370นะขาดอยู่12ถือจิ๊บมาด้วยอะไรมาด้วยนะ ก็สังวานก็รับผิดชอบทางนี้อยู่นะ <coughs> ส่วนเราคุมอยู่ทางโน้นนะในวันนี้วันอาทิตย์วันเสาร์เมื่อวานคนก็ไม่มากนะ สงสัยแผ่นดินไหวเขากลัวกัน ปกติมันเสาร์มันจะเยอะนะเมื่อวานนี้ก็ลดลง แผ่นดินไหวใจคนก็ไหวไปด้วย แผ่นดินไม่ไหวแล้วมั้งมันถึงขยับ ถ้ามันไหวอยู่มันไม่น่าขยับนะ แสดงว่ามันไม่ไหว <laughs> ตกลงไอ้ไหวไม่ไหวนี่ใช้ศัพท์ยังไง ไหวไหมไหวแสดงว่าสู้อยู่ไม่ไหวแสดงว่าไม่สู้ <laughs> แผ่นดินไม่ไหวแล้วนะ นี่เขาก็กู้ซาก อาคาร ได้ศพมาเรื่อยๆทุกวันเพราะมันอยู่ใต้อาคารนั้นเนี่ย คนก็ไปช่วยกัน พวกศิลปินก็ไปช่วยกันพวกกู้ภัยพวกให้กำลังใจกัน ให้กำลังใจ คนป่วยให้กำลังใจ คนที่สูญเสียญาติ พี่น้องนะให้กำลังใจแล้วคนก็บริจาคกันเป็นบุญเป็นทาน คนเหล่านี้น่าชื่นชมนะ ที่เวลาเกิดเหตุการณ์แล้วเขาไปช่วยไปดูแลไปเอาใจใส่ไปตั้งโรงทาน น่าชื่นชม กับน้ำใจของเขาน่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง เขาช่วยจริงๆต่างชาติ ก็ยังมาช่วยเลยนะต่างชาตินี่ก็ยัง มาช่วยกัน แม้แต่ประเทศพม่าก็อาศัยต่างชาติมาช่วย ดูสิ น้ำใจมนุษย์ไม่เหือดแห้งหรอกนะ เอาไปช่วยกัน ไป รื้อซากกันอะไรพวกนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกัน แม้เราวันสงกรานต์ 14 เมษายนเรายังจะอุทิศบังสุกุลให้กับผู้ล่วงลับจาก เหตุการณ์แผ่นดินไหว ในครั้งวันที่ 28 ที่ผ่านมานี้ด้วย พวกเรายังไม่ตายก็ยังทำความดีกันได้อยู่ ถ้าตายแล้วก็ยากแล้วล่ะก็ต้องไปภพใหม่ภูมิใหม่ เกิดใหม่ตายก็คือเกิดเกิดก็คือตายมีอยู่แค่เนี้ย ไม่ต้องตกใจ เพราะตายนะคือเกิด เกิดก็คือตาย บางทีตายก็ไปเกิดใหม่ ถ้ามีบุญกุศลก็ ไปดีเลยล่ะ ไม่ต้องกังวล ไม่ตายด้วยเหตุนี้ก็จะตายด้วยเหตุนั้น ไม่ตายด้วยเหตุนั้นก็จะตายด้วยเหตุโน่น มันเป็นเรื่องของความเกิดความดับ ความเป็นความตายยามอยู่ก็อย่าเพลิดเพลินกันจนลุ่มหลง จนกระทั่งไม่รู้จักวันตายของตัวอะไรอย่างนี้เป็นต้นพระพุทธเจ้าสอนเอาไว้แล้วนี่ เราก็นำมาพินิจพิจารณาเป็นอรรถเป็นธรรม เป็นคำสอนเมื่อเช้าเราก็ลงมาเทศน์ ไม่มีใครหรอกพระสององค์เณรองค์หนึ่งไม่ชีสี่องค์เท่านั้นแหละ สี่รูปสี่คนเท่านั้นแหละ เราก็เทศน์เราไม่ได้เกี่ยงเทศหรอก กี่คนฟังเราก็เทศ มันเป็นธรรมะ จะคนเดียวต่อคนเดียวก็ต้องพูดต้องสอน ไม่ต้องรอมากมายก่ายกองอะไรหรอก อยู่กับเราเราก็ต้องสอนอยู่กับเราเราก็ต้องเทศ เมื่อเช้าเราก็ลงมาเทศมา สั่งมาสอน ก็มาอบรมบ่มนิสัย จะได้มีนิสัยดีๆติดเนื้อติดตัวไป นิสัยธรรมะนั่นแหละ นิสัยธรรมกับนิสัยอธรรมเนี่ยมันต่างกัน ลิบลับนะนิสัยธรรมะกว้างดีงาม สงบสุข นิสัยกิเลสนิสัยอาธรรมเดือดร้อนวุ่นวายก่อกวนยุ่งเหยิง ทุกข์แล้วทุกข์อีก คำว่าโชคร้ายนั่นคือไม่มีธรรมะ คำว่าโชคดีนั่นคือมีธรรมะ มีอยู่แค่นี้แหละ ส่วนเป็นส่วนตายเป็นเรื่องธรรมดา ไม่นับว่าเป็นโชคหรือไม่โชค เกิดมาตายทั้งนั้น ไม่มีเกี่ยง ว่ามันจะไป บอกว่าอย่าตายฉันไม่ว่างไม่ได้ มันเป็นไปตามกฎของมันบางคนมีกรรมเป็นของตน พวกที่เขามี ความตายพร้อมๆกันเขามีกรรมมาด้วยกันนั่นแหละ เขาถึงไปตายตรงนั้นเวลานั้น เหตุเช่นนั้นอะไรอย่างนี้เป็นต้น ส่วนพวกเราลมหายใจยังมีอยู่ยังไม่ตายก็สร้างความดีกัน มีเทศเตือนสอน กระตุ้นอยู่ตลอดเวลา ใจของเรามันต้องเข็นจริงๆมันจึงขึ้นสู่ธรรมะได้นะ อย่านึกว่าอยู่ดีๆจะเป็นคนดีขึ้นมาเลยนี่ไม่มีทางนะมันต้องฝึกมันต้องเข็น เข็นใจเราขึ้นสู่ธรรมะ มันจะขึ้นภูเขาโอ้โหมันสูงมาก อย่างเดินไปศรีปาทะศรีปาดายาศรีลังกาเมืองนันตาลิยาเนี่ย โอ้โหเดินขึ้นไปเนี่ย โอ้ย แข้งขาเนี่ยมันจะไหวไหมเนี่ย ใจมันสู้มันค่อยไปค่อยไป มันก็ถึงนะ ครูบาโตเดี๋ยวมันขึ้นลงตั้ง30เที่ยวมันต้องครูบาโต คนศรีลังกาบอกว่าเกิดมาในชีวิตยังไม่สามารถขึ้นไปได้กี่เที่ยว เดินขึ้นเดินลงนะ ที่ขึ้นได้เพราะว่าเราอยู่บริเวณแถบนั้นอยู่แล้วนะ แต่ถ้าอยู่อื่นๆมาปีนขึ้นไปเดินขึ้นไปเนี่ยยากนะ คนบางคนก็บอกชีวิตหนึ่งได้ขึ้นไปที่ ศรีปาทะกราบรอยพระพุทธบาทครั้งเดียวก็เป็นสุขในชีวิต พวกเราอยู่นั่นเห็นทุกวันขึ้นทุกวันปีนขึ้นไป สูงลิ่วเข็นแข้งเข็นขาขึ้นไป ถ้าใจไม่เอาไม่สู้ขึ้นไปไม่ได้หรอก พวกศรีลังกามองเราตาแปลบๆเลยแหละโอ้โหขึ้นไปได้ยังไง เรื่องบุญวาสนานี่มันสำคัญนะเขาปิดกุญแจล็อกได้แต่มองดูคนศรีลังกาก็ไปมองดู พอหลังก็มองดูนอกกำแพงนะ พอเราไปก็ไปหากุญแจมา ไปคุยกับ เจ้าบ้านเจ้าเมืองเข้ามามาเปิดให้เราเข้าไปเนี่ยเห็นไหม มันจะได้เข้าก็ได้เข้านะยังไปกราบ พระธาตุเขี้ยวแก้ว ดาถธาตุเนี่ย ดาถะก็ทอทหารสระอาเนี่ยทอทันฐานสระอาทอทันฐานสระอาเนี่ย ดาถธาตุพระเขี้ยวแก้วเนี่ย ก็ได้เข้าไปถึงองค์พระเขี้ยวแก้วเนี่ยนี่เดือนนี้เมษาเนี่ยก็ยังนิมนต์เลย แล้วก็เปิดพระธาตุเขี้ยวแก้วให้เห็นเลย ก็ยังนิมนต์เรามาเราก็บอกว่าเราไปกราบแล้วเราซึ้งใจแล้ว เพียงพอแก่ความศรัทธาของเราแล้ว นั่นเห็นไหมล่ะ เวลาเรามีศรัทธาเราเข็นตัวของเราขึ้นไปขึ้นไป เข็นใจ เข็นนี่เหมือนรถเข็นเห็นไหมเวลาไปสนามบินก็มีรถเข็น ของมันหนักแค่ไหนมันก็เบา แทนที่เราเข็นนี่มันจะหนักเพิ่มไม่ใช่นะมันเบา จิตใจของเราเราผลักมันเข็นมันขึ้นไปหาอัตหาธรรมหาความดีทานศีลภาวนานี่ ยิ่งทำมันยิ่งเบามันยิ่งรู้เรื่อง มันยิ่งดี อันนี้ความดีอันนี้พระพุทธเจ้าท่านพาทำมาก่อน ทำไมท่านไม่หลงไหลในทรัพย์สมบัติชื่อเสียงเกียรติยศท่านมาทำอย่างนี้ก็เพราะมันดีกว่า มันดีกว่าของหมู่นั้น ลาภสักการะยศชื่อเสียงเกียรติยศ มันเป็นอนิจจังเนี่ยมันก็เสื่อม ความดีนี่ไม่เสื่อมสูญอย่าไปตื่นเต้นว่าใครได้ดิบได้ดีไปถึงไหน ปล่อยเข้าไป อย่าไปตื่นเต้นว่าเขาจะร่ำจะรวยกี่แสนกี่หมื่นล้าน ทำไปอย่างเรานี่แหละทำไปกินไปทำบุญไป แล้วก็ตายไปมันเขาทั้งเราสุดท้าย มันก็คือตายไปเหมือนกันแค่ไหนก็แค่ตายรวยมาแค่ไหนแค่ตายจนแค่ไหนแค่ตาย แต่ดีนี่มันเลยตาย นะเห็นไหมดีเนี่ยทานศีลภาวนามันเลยตายไปอีก มันยังหอบหุ้มอุ้มชูป้องกันดูแลเราไปอีก นี่แหละจึงเป็นเหตุว่าทำแล้วมันคุ้มนะทำแล้วคุ้มค่า ทำแล้วคุ้มราคาคุ้มกับชีวิตความเป็นอยู่จิตใจของเราเราเกิดมาแล้วก็ใช้ชีวิตคุ้ม คำว่าใช้ชีวิตคุ้มบางคนก็ไปตีผิดไปเที่ยวให้มันหมดทั่วโลกอันนี้ บางคนก็ไปตายอยู่เมืองนอกนั่นก็มี <laughs> ไปเที่ยวไปตายอยู่เมืองนอกจะเอาให้มันคุ้มไปเลย ตรงไหนไปเที่ยวให้หมดตรงไหนไปดูไปเห็น เห็นมันก็แค่เห็นดูมันก็แค่ดูกินมันก็แค่กินนอนก็แค่นอนมันจะไปถึงไหนมันก็แค่นั้นแหละ สิ่งสมมุติมันจะไปถึงไหนมันไม่ใช่วิมุตตินี่มันก็แค่ในกบในกะลานั่นแหละ มันก็แค่จระเข้ในตุ่มน้ำมันจะมีฤทธิ์มีเดชแค่ไหนก็จระเข้ในตุ่มน้ำ <laughs> แค่นั้นแหละ แต่ความดีที่พุทธเจ้าท่านสอนนี่ โดยเฉพาะสมถวิปัสสนานี่มันเลยตายไปนั่น มันรู้เรื่องเกิดเรื่องตายก่อนที่จะเกิดจะตายด้วยซ้ำไป มาเรียนรู้วิชาพวกนี้ นี่พระพุทธเจ้าท่านสอนเราถึงต้องขวนขวาย ถึงต้องปฏิบัติถึงต้องตั้งใจมั่น มันก็ลำบากนะชีวิตมันไม่ง่ายหรอกมันไม่ได้มีอะไรจะง่ายหรอก มันไม่ง่าย ทั้งนั้นแหละบาปมันก็ไม่ง่ายแต่มันก็ไปทำกันได้อยู่ <laughs> ลักขโมยปล้นชิง ฉ้อโกงมันไม่ได้ง่ายนะมันก็ยังพากันทำกันได้อยู่ทีนี้ดีเนี่ยมันน่าจะง่ายกว่า กินแต่น้อย นอนน้อยปฏิบัติมาก ไม่มีก็ไม่กิน มีก็กินแต่ขยันหามันก็ไม่อดหรอกอย่างนี้เป็นต้น ไม่มีใครจนเพราะความขยันหรอกไม่มีหรอกมันอยู่ได้ทั้งนั้นแหละ ฉะนั้นมีทรัพย์สินแต่ไม่มีธรรมะเนี่ยมันไม่มีประโยชน์หรอกมีไปเถอะ แต่ถ้าไม่มีทรัพย์มีสินแต่มีธรรมะเนี่ยมีประโยชน์หลาย อย่างเช่นลูกชาวบ้านหลานชาวเมืองมาบวชทำประโยชน์ อย่างเช่นหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวอย่างเงี้ย มีแต่ เด็กบ้านนอกมาบวชทั้งนั้นคนบ้านนอกมาบวชทั้งนั้น สุดท้ายก็ได้ดิบได้ดีแม้แต่สมเด็จพระสังฆราชแต่ละองค์แต่ละองค์ ส่วนมาก ก็มาจากบ้านนอกส่วนหนึ่ง มาจากบ้านนอกแหละส่วนมากนะสมเด็จสังฆราชองค์ปัจจุบันราชบุรี สมเด็จสังฆราชองค์ก่อนก็กาญจนบุรีอย่างนี้ ไม่ได้เหาะเหินเดินฟ้ามาจากไหน นั่นก็มาจากความเพียรพยายามของท่านเองผู้ปฏิบัติ ปรากฏชื่อลือนามไม่ได้มาจากไหนมาจากข้อประพฤติปฏิบัติ เมื่อได้ประพฤติปฏิบัติมันก็ภาคภูมิใจในความดีของตนของตนแต่ไอ้ดีนี่มันต้องฝึกต้องปฏิบัติ เอาดีๆมันดีเลยไม่มีหรอก เอาดีๆรักษาใจของเราเลยไม่ได้ไม่มีทาง ก็อย่างเหมือนตึกถล่มเนี่ยถ้าคุณยังไม่ตายคนอยู่ใต้นั้นเนี่ย คุณอยู่ไง คนไม่มีอรรถมีธรรมมันจะต้องเดือดร้อนนะ กูตายแล้วโอ้โหเนี่ยหายลมก็หายใจก็แผ่ว อากาศก็จะหมด เสียงตึงตังตึงตังเขาขุดอยู่ถ้ายังไม่ตายนะ กี่วันต่อกี่วันต่อกี่วัน ถ้ามีธรรมะมันก็ปลงแล้ว ตัดสินใจแล้วอยู่กับลมหายใจอยู่กับธรรมะ เป็นก็เป็นตายก็ตายรอดก็รอดไม่รอดก็ไม่รอด อย่างที่บอกเกิดก็คือตายตายก็คือเกิด ชะตามาอย่างนี้แล้ว กรรมมันบันดาลอย่างนี้แล้ว ตั้งจิตตั้งสติเอาไว้เสียอย่างนี้เป็นต้น เพราะคนเรามันไม่ตายในทันทีเลยหรอกไอ้เหตุการณ์บางคนมันก็โดนปุ้มตายเลย บางคนก็ไม่ตายทันทีเลย ทับแข้งทับขาอยู่งั้นแหละ ทรมานมากทุกข์มาก นี่ถึงน่าเห็นใจ ถ้ามีอรรถมีธรรมมีที่พึ่ง แต่เวลาเจ็บปวดนี้มันจะนึกถึงที่พึ่งไหมล่ะ อะไรทับอยู่กับแขนกับขาหักเลือดมันไหลนี่ มันยังจะนึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆได้ไหมล่ะ มันก็ไปอยู่ความเจ็บปวดความทรมานนั้นเสียหมด เว้นเสียแต่ฝึกเอาไว้เท่านั้น ฝึกเอาไว้เท่านั้นฝึกจนแยกกายแยกจิต ออกมาจากกันได้เอาปล่อยวางอันนั้นก็ปล่อยวางไปตามเรื่องของมัน สังขารไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนอนัตตาไปเสีย ทางจิตนี้ก็รักษาไป เอาปลงวางเสีย ทุกกายก็ปล่อยให้เรื่องขันธ์มันทุกข์ไปใจก็แยกออกมาเสีย อันนี้เวลาแยกธาตุขันธ์อายตนะ คนฝึกก็ต้องฝึกงี้ อันนี้แหละธรรมะ ถ้ามีธรรมะเนี่ยยามวิบัติ ยามมันเกิด สิ่งอันตรายหรือไม่พึงประสงค์ก็ใช้ธรรมะได้ ธรรมะช่วยได้อย่างอื่น ผู้อื่นเขาจะไปช่วยเราเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ช่วยได้ไม่ได้ก็ไม่ทราบ แต่ช่วยตัวเองนี่สำคัญฝึกแต่ช่วยตัวเองมันต้องฝึกไว้ก่อน ไม่ใช่อยู่ดีๆจะมาช่วยตัวเองได้จะมา รักษาจิตรักษาใจได้ แต่ถ้าไม่ได้ฝึกใจก็ยังทำบุญทำทานเอาไว้ก็ยังผาสุกใจว่า อย่างไรเสียท่านก็ได้ทำบุญทำทานอย่างไรเสียท่านได้เป็นคนถือศีลถือธรรม มีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์นี้ ด้วยการ ไม่ได้ผิดศีลผิดธรรมอะไร อันนี้ก็เย็นใจผาสุกตายก็ตายไม่เป็นไร อย่างที่บอกตายก็คือเกิดคนก่อนก่อนเกิดก่อนเรานี่ก็ตายมาหมดแล้ว <laughs> ตายด้วยวิธีแบบเราหรือแบบไหนก็มีมาด้วยกันทั้งนั้นหนักใจมันเวลามันปลงก็ปลงไป เวลามันฉลาดมันก็ฉลาดจิตเนี่ย พุทธเจ้าสอนให้ฉลาดในอุบายการดูแลจิตใจของตน เพราะจิตใจของคนห้ามยากรักษายาก แล้วก็ปิ้นปล้อนเยอะ นะแต่นั้นต้องอาศัยธรรมะ ถึงจะไปเข้าควบคุมจิตใจ ถึงจะไปนำใจไปสู่ทางอันถูกต้องดีงามได้นะพูดให้ฟัง รับพรเลยแหละเพราะว่า มีงานต้องทำกันหลายงานหลายอย่างนะเร่งกันอยู่ตลอดเลย ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังขิปปเมวะจมิจจตุสัมเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนระโสยะถามณิโช ติระโส ยะถา วิวัญจันตุสัมภโร โกวินาศตุมาเตภวันตวันตรายโยสุขีติกายโยโก ภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุนทานปัญญายโน จัต โร dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivaṇṇe rājadanḍe amanussehi pāvake, byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā, sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ, paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.